ครับ
สวัสดีค่ะ คุณสุทธิพันธ์และคุณกาญจนาค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะราคาทองช่วงนี้ก็
ค่ะ
ดูเป็นขาลงหรือยังฮะคุณพวรรณครับ
ดูไปยังคงเป็น sideway อยู่เพียงแต่ว่ารอปัจจัยที่จะผลักดันให้ทองคำกลับตัวขึ้น
ยังเป็นไซด์เวย์นะครับ
ตอนนี้ถ้าถ้ามองวันนี้เนี่ย
มีอะไรไหมครับอืม
ปัจจัยไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ย
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวกดดันทองคำให้ย่อลงมานะคะ แล้วก็ตัวรัสเซียเองเนี่ยก็ถ้าถึงจะมีการแถลงออกมาว่าอาจจะตั้งป้อมที่จะ
อืม
มีกลยุทธ์บางอย่างเข้ามา แต่ก็เห็นว่าข่าวตลาดทองไม่ได้รับเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวหนึ่งเนี่ย
อือฮึ
คือเราเชื่อว่าการย่อครั้งนี้อาจจะเป็นย่อเพื่อปรับฐานนะคะ แล้วก็อาจจะเพื่อที่จะบูตกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้ารอบถัดไปเนี่ยคือถ้าไปหาโลแล้วได้โลแล้วกลับขึ้นมาไม่สามารถเบรก
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย ได้ก็มองเป็นมุมมองเทรนขาลงได้เลยค่ะ
อื
อืม
ม
โลเท่าไหร่นะที่จะลงไปหานี่ครับ
คือโลเดิมเนี่ยมันหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
ค่ะ
ของใกล้ๆระยะใกล้ๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ถ้าวันนี้เบรก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลงไปได้เนี่ย ก็คงจะไปดูว่าโลสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่ และตรงที่พอเขาปรับฐานแล้วได้โลสุดไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ห้าสิบห้า สามสิบ หรือ ยี่สิบ ไล่ลงมาแต่ละอันที่เป็นตัวแนวรับนะคะ
ค่ะ
ถ้าจุดไหนเป็นจุดรับแล้วสามารถ rebound กลับขึ้นมา แล้วก็ วันถัดไป low สูงขึ้น
ครับ
ก็ปรับตัวอาจจะมุมมองว่าไปหาเอ่อไป test แนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อย อีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าไม่สามารถผ่าน
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย ได้เนี่ย ก็ประเมินได้ได้ได้เลยว่ามีโอกาสที่จะเป็นเทรนขาคือขาลงค่ะ
ขาลง
อืมค่ะทีนี้ให้ให้คำแนะนำนักลงทุนยังไงดีคะมีบางคนก็บอกว่าเอ๊ะตกตกลงตอนนี้จะทำยังไงดี
ค่ะ คือถ้าเป็นช่วงนี้ก็ยังแนะนำลงเป็นการลงทุนระยะสั้น
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
ทิศทางการลงถัดไปยังไม่ชัดจนกว่าเราจะเห็นว่า break low แล้วหยุดอะค่ะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยทุกครั้งที่แตะรับ
ค่ะ
รับเสร็จกลับมาต้าน เพราะมันจะขับเคลื่อนเป็นฟันปลา ก็พยายามออกได้เป็นเป็นเป็นรอบอะนะคะ
ค่ะ
คือรับปุ๊บซื้อไปแตะต้านควรจะออกก่อน
อืม
เพราะว่าถ้าแตะต้านคือเราไม่รู้ไงคะวันไหนถ้าจริงๆจะมีการทิ้งเนี่ยด้วยความที่เดี๋ยวนี้เนี่ยการเทรดทองคำเนี่ยต่างประเทศพวก
ค่ะ
hedge fund เขาก็จะใช้อิเล็กทรอนิกส์เป็นตัวเทรด เพราะฉะนั้นเขาก็จะจับว่าเออลงมากี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะดีดลงมาหรือว่า
ค่ะ
ครับ
มีการเอ่อตั้ง stop loss เพราะฉะนั้นเองจริงๆถ้ามีการรูดลงก็อาจจะมีการรูดลงมาแรงๆนะคะ
ค่ะ
ครับ
อื
ตัว
เหมือนกับตอนที่
ม
ของ
มันไปทำ high ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด พันสามร้อยเก้าสิบ วันนั้นอะ สาม
ค่ะ
ครับ
สี่วันนี้ไล่ลงมาอาทิตย์หนึ่งได้ร้อยเหรียญเลยนะคะ
ค่ะ
อืมนะฮะ
โอ้
ในส่วนของ เอส พี ดี อาร์ ตอนนี้มีบทบาทหรือมีอิทธิพลต่อการเคลื่อนไหวราคาทองขึ้นลงมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ยังเป็นขายอยู่เน็ตของ
อืม
เอส พี ดี อาร์ ยังเป็นขายอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
มีมีมุมมองอันหนึ่งที่ไปจับการวิเคราะห์ของ เอส พี ดี อาร์ เขาวิเคราะห์จาก ยี่สิบสอง โบรก คือ ยี่สิบสอง อาจจะเป็นแบงก์ก็ได้หรือเป็นพวก hedge fund ไซส์ใหญ่นะคะ เขาก็ประเมินว่าทองคำเนี่ยเอ่อหลายๆค่ายเขาก็มองกันเหมือนกับว่าไปสุ่มว่าแต่ละนักวิเคราะห์แต่ละค่ายเนี่ยประเมินกันว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงก็จับได้ประมาณว่าคนมองเป็นเทรนขาขึ้นแค่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คนมองเป็นเทรนขาลงเนี่ยประมาณสัก
อืม
ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอ่อคนมองเป็น sideway แค่ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืมมีความหมายไหมฮะตรงนี้
อันนี้ก็คือมุมมองของ fund ใหญ่ แล้วก็อันนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งซึ่งนักลงทุนก็น่าจะเอามาประกอบการลงทุนนะคะ
ตรง อืม ครับ
ค่ะ
ได้ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณพวรรณ์ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดี
สวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอ่าเอาเป็นว่านักลงทุนนะคะในทองคำเนี่ยทาง YLG Bullion ก็บอกว่าให้ซื้อขายในระยะสั้นๆนะคะแล้วก็รอดูรอฟังเรื่องของตัวเลขนะคะ
ครับ
แรงงานนอกการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐซึ่งจะประกาศออกมาในช่วงค่ำๆวันนี้นะคะแล้วก็ดูด้วยว่าถ้าหากว่าราคาทองคำเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่สามารถที่จะฝ่าแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนได้ก็อาจจะอยู่ในช่วงขาลงซะแล้วนะคะ
อืม ครับเราก่อนไปดูค่าเงินบาทนะครับขอมาดูที่ราคาทองในประเทศนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทองคำแท่งรับซื้อที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับขายออกที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็ทองรูปพรรณนะครับรับซื้อที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบห้าบาทสี่สิบสี่สตางค์
ค่ะ
แล้วก็ขายออกที่บาทละ สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ นะครับอ้างอิง Gold Spot คือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก เหรียญห้าสิบเซนต์นะครับแล้วก็อ้างอิงค่าเงินบาทคือ สามสิบสองบาทห้าสิบสี่สตางค์ราคาวันนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ อ่า
ซึ่งก็จะเห็นว่าค่าเงินบาทค่อนข้างจะอ่อนตัวนะครับหลังจากที่แข็งมา
ค่ะ
สองถึงสาม วันติดต่อกันเกิดอะไรขึ้นนะครับเราไปคุยกับทางคุณกาญจนาโชคไพศาลศิลป์ผู้จัดการฝ่ายวิจัยเศรษฐกิจมหภาคศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับสวัสดีครับคุณกาญจนาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะทำไมช่วงนี้บาทปรับทิศมาอ่อนเลยล่ะครับคุณกาญจนาครับ
ก็สองเรื่องค่ะ